มาบัดที่นี่เอาใส่กระจับมาเลยเด้บัดเนี่ย พร้อมเด้าเลยเด้ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าโถ เป็นไงไง ได้การบ่ แอลดีบ่
เจ้าโลดมันมีผัวมาดอก
เว้ย อันเดียวพอดีสิได้ผัวได้หน่อยบ่เนาะ อันบ่เลือดบ่จึงเขาบ่ตีท่อนตอนได้ยัย
ผู้บ่าวหนาหันขึ้นรอเด็กผัวบ่มาต่อยจักบาทพะนะ
คนไหนลุย
คนนี้ก็รอพุ่นเสือดำพุ่นก็รอ
ไอ้ยาปาก กูสิพาเฮ็ดดอกก็เอาเรื่องผัวหน้ากูสูน ฮะ ผัวไม่มาเต็มที่เลย ใครไม่มีผัวส่งเสียงอีกทีได้แล้ว เลิศ แม่อันแม่แม่อ่อนบ้านฮักอัน นี่ตาโตเกียวอย่าไปฟ้องผัวคอยเด้อ มันคือการแสดงนี่ยังกระซ้างบนเวทีมานี่การแสดงออกไปกิริยาใดออกไปแสดงมานั่นคือการแสดง โอเคป่ะโอเคมา เสียงปืนยิงขึ้น แทนทุกแทนที่สูสีเดาซอยกู ว่าแล้วเนาะผัวกูมาอยู่ฮะใช่ล่ะ
เจ้าภาพ เจ้เจ้มาสั่นเลย
อย่าโอ้ยอย่าอ่อนเจ อย่าอ่อนเจ มันคือกะลี ฮะ เอาไปยังไงล่ะเนาะไปเห็นในท่าเราว่ากัน เลิศ นี่ แค่ไหน เพิ่นมาเป็นผู้สาวอาย ให้ไผ ปักเตยลังสีมันตี จะมาปักเตยลังสีมันตี เสียใจเด้อปักเตยค่อยหน่อยก็มูเบิดวง
มามานี่ มาเล็กมานี่ตัวเล็ก
ไอ้เรา
ขวัญใจผู้ว่าเสือดำมานี่เร็ว
น้องตัวเล็กมา
เร็วเร็ว
อาเกตอาเกตเกตตัวเล็กเกต
มา
คนไหนที่ชอบนิวออกมาเร็ว เอาเกตมาเร็ว
เก็บมาเก็บ
เขามีความชัดเจนนะเขาต้องแสดงตัวตน ลูกคนนี้ลูกมันเปิดวงลูก
มาอีเขียว
มา
เล่นไปดีดีว่าดัง นั่น เขินนี่เขินอีหลี
เดี๋ยว
เล็กมานี่
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า โอ้ย ล่าสุดแพ้วแพ้วหางเครื่องเจ้ามีแต่กระเทยบ่มีผู้ชายจะคน
มีสองคน เอามาอีกเก้าบาทก็ให้ได้คุยกัน
สวัสดีลูกสาวค่ะ ขอบคุณสวัสดีน้องเจนนี่บ้านสิงห์มิวสิกนะคะ
สวัสดีน้องสาวค่ะ มาผู้ไหนอีหลา
น้องสาว มากับแม่ ได้เลยค่ะอ้าวอะไรจะได้วันดีช่วย เสียง เดี๋ยวเรื่องหาที่ก่อน ว่าผัวน้องมาพบความสวยที่เขาได้ ได้สัจจะลูกเม็ดไปว่าน้องและอายและต้องการที่ฉันใจ ยอมเป็นทาสคุณ และทางต้นก็ลา ความมีแหง บ่แบ่งใคร หัวก็ยังสวง จังใดก็ดีมาทาง ก็ย้อนน้องน้องมาถึงว่าเขาไม่ใจ จะเกิดความสัมพันธ์ กับลา บ่ได้ สิ่งหลีกหากันเลยน้องเฮ้ยสิ่งหลีกเป็นหากันเลยน้องแม่โหเป็นเพชรแท้ๆกันมาแล้วก็เรื่องของคนอันเอาเสือสิ่งเฮ็ดจึงเฮ็ดมาผู้ลูกอ่อนหลายสาวเว้ย แม่โตมันดีฟังเดียว เอาสถานที่แม่ทางน้องแม่คนฟังบ่ถูกดอกนะดอกจังเลยน้องยอมลงรักกัน กันได้ผัวมาพักประตู เอามือจ้องเข้ามาหน้าสงสารหากมาสวมกันจนในความรักกัน น้องเลยนะเอาใจก่อนไปว่า ว่ายังไง ไอ้เป็นสามีที่ดี ไอ้เป็นผัวที่ดีน้องที่เอา จังสี่ดอกเมียน้อยน้องกินยอมพออายเฮ็ดเมียเคยมาดูแลลูกเมียบ่น้อยเออที่หักเฮ็ดดีก็บ่อยละกินมาสุราเมาเปียกบ่ไหวเพลงแต่ละวันเป็นมาเลยนั้นสิรถอยู่เอ้น้องไม่ขอชีวิตอย่าเห็นเลยคนดี หัวมาหัวมาตัวนี้ ที่ไหนมีแนวเด็ดเด็ดแต่เสีย หัวมาหัวมาแต่เด้อ ว่าชีวิตคู่ของเขามันยากเด้ถ้าน้องมันเที่ยวน้องมันชัวมันบ่ดี แม่เกิดมาเฮีย เที่ยว ถ้าน้องมียาวไป เที่ยว เอาโตได้บอกมาสู่พ่อเพลงเอาโตโตได้บอกมาสู่พ่อเพลงไอ้นี่สติตาที่อยากเป็นช่วงเช้าย้อนย้อนเดาย้อนย้อนเดาย้อนย้อนเดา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  ย้อนย้อน ที่ทักที่ทำไปพิธีแต่งกับช่างมา ที่ก็เสีย น้ำคนแพ้ เออ
แพ้วเพ้า ไอ้ป้าเอ้ยเฮาว่าผู้หญิงโสดจีบได้
เออ
ผัวว่ามีโสดแล้ว
แม่ คนไหนก่อน
ไม่ได้ป้าแหม
ว่าจริงเหรอ กำลังสั่งอันแกะเพลงไหนอยู่เด้อ เพลงเพลงของทำเดี๋ยวจะสิร้องให้เด้องานหนาเด้อ